มาครับ มาดูกัน อันนี้เป็น สี่ทับร้อยนะ พ่อแม่เป็นรุ่นที่สี่ของฟาร์ม นี่มันจะเป็นพ่อคนละตัวแม่คนละตัวพ่อมันจะมี สิบหกโลกับ สิบเจ็ดจุดห้า เนาะ อันนี้เป็นเลือดแปดสิบเจ็ด นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาส่องให้ดู ใครที่ซื้อไปแล้วกลัวเชื้อตายกลับไปดูตู้ฟักไข่ของคุณนะครับ ผมมั่นใจว่าไข่สิบฟองเนี่ยของผมอะ่ะมีเชื้อประมาณแปดฟองเป็นอย่างน้อย สั่งไปสิบฟองเนี่ย ต่อให้จะกระแทกแดกดันยังไงก็ช่างไข่ก็จะมีเชื้อแน่นอนแปดฟอง ส่วนเชื้อจะตายไม่ตายมันอยู่ที่ขนส่งแล้วล่ะครับ ขนส่งมันก็ต้องมีกระแทกบ้าง คุณก็ต้องยอมรับ แต่โดยหลักการเนี่ย อันนี้เพิ่งเอาเข้าเมื่อวาน มันก็จะอยู่ที่ตู้ฟักไข่ ผมใช้ของสมบูรณ์พันธุ์เนาะ ไม่ได้ค่าโฆษณา แต่บอกว่าไข่เนี่ยมีเชื้อแน่นอน สั่งไปสิบฟองเนี่ย อย่างน้อยๆแปดฟอง หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมมั่นใจว่าไข่ผมมีเชื้อ เพราะผมเอาเข้าฟักสิบฟองเนี่ย ไม่มีเชื้อฟองหนึ่งตายโคมฟองหนึ่งผมมั่นใจเนาะ เนี่ยรุ่นเนี้ยมีตายโคมฟองหนึ่ง แล้วก็ไม่มีเชื้อฟองหนึ่ง คิดดูสิ เนี่ยกำลังจะออก แล้วลูกค้าก็ส่งมาบอกว่าสั่งไข่ไปเนี่ย มีเชื้อทั้งหมดเนาะ ก็จะประมาณนี้ จะออกกันละ นี่ จะประมาณนี้ แต่มันจะเป็นรุ่นที่ห้าที่เลือดชิดแล้วนะ ก็คงจะเป็นเลือดสูงไปแล้วล่ะ น้ำหนักมันไม่ได้ น้ำหนักพ่อมันได้แค่ สิบเจ็ดจุดห้า กับ สิบหก โล แปดเก้าเดือนละ เกือบสิบเดือนแล้วตัวนึง มันไม่ได้อะ น้ำหนักมันไม่ได้ ปกติสิบเดือนมันต้องหนักประมาณยี่สิบโลขึ้นแล้วอะ ตัวผู้ แต่ตัวเมียก็เก้าโลครึ่ง สิบโล สิบเอ็ดโล สูงสุดที่ผมซื้อมารุ่นแรกเลย ได้ สิบสองจุดห้า เองนะ ตัวผู้ได้ ยี่สิบสี่จุดแปด รุ่นแรกนะ แต่ว่าหลังๆมามันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะ ยินด้อยยินเด่นเลื่อนชิด คุณต้องคิดด้วยเนาะ การวิสายเป็นแบบเลือดชิด มันก็จะได้แค่นี้แหละ